สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตติ้งค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้ว มาเป็นซีรีส์ภาคต่อกันอีกแล้วนะคะสำหรับ How to ทิ้งของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นของที่ใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็หลักๆในถุงนี้ที่นัตตี้รู้สึกว่าถุงนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลที่ทำในซีรีส์นี้มาในปี 2020 นะคะ ก็คือเป็นในหมวดของ Skincare นั่นเองคือมีเยอะมากที่เก็บดองๆไว้นะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ มาดูกันดีกว่าว่านัตตี้ใช้อะไรหมดแล้วมั่งดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าของมันเยอะมากหยิบอันไหนได้ก็พูดถึงอันนั้นก่อนเลยละกัน อันแรกนะคะเป็น Lansley Royal Gold Caviar Premium Firming Mask นั่นเองจำได้ว่านัตตี้เคยเขียนลงไปในบล็อกด้วยนะนัตตี้ชอบกลิ่นชอบ feeling ชอบสัมผัส มันเป็นมาร์คที่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งสักนิดนึงนะคะ หลังๆนัตตี้นอกจากมาร์กหน้าแล้วก็คือมามาร์คคอแต่ถามว่าในเรื่องของความกระชงกระชับไหมนัตตี้ว่าเออแบบไม่ขนาดนั้นนะแต่คือแพ็กเกจคือแบบเวอร์มาก ต่อไปนะคะเป็นของ Bioderma เป็นสเปรย์น้ำแร่ซึ่งอันนี้นัตตี้เคยพูดถึงใน My Favorite ไปแล้วเหมือนกันว่าเป็นสเปรย์น้ำแร่อีกยี่ห้อหนึ่งที่นัตตี้ชอบ คือพอพูดถึง Bioderma คนก็จะนึกถึง Cleansing Water อย่างเดียวใช่ไหมแต่สเปรย์น้ำแร่เขาดีนะ อันนี้ Acnoc Acne Shot Toner Spray นะคะโทนเนอร์ในรูปแบบสเปรย์ใช้วิธีการใช้เหมือนใช้ฉีดสเปรย์น้ำแร่เลย ก็จะช่วยในเรื่องของสิวอะไรต่างๆ อันนี้นัตตี้ชอบนะ แต่แบบว่าหาซื้อยากนิดนึง แล้วก็ปริมาณกับราคานัตตี้รู้สึกว่าแอบสูงไปนิดนึงนะ อันนี้ Beauty Cottage นะคะ Premium Milk Honey Sleeping Mask นั่นเองนัตตี้ชอบกลิ่นนะกลิ่นมันเป็นแบบน้ำผึ้งจริงๆอะแต่เนื้อนัตตี้แบบเฉยๆ หลังๆนัตตี้ก็คือเอามาทาคอนั่นเอง อันนี้ชอบมาก Hatomugi นะคะ Skin Conditioning Gel ก็คือเป็น Hatomugi น้ำตบลูกเดือยนั่นแหละ แต่อันนี้จะเป็นรูปแบบเจล สามารถทาหน้าก็ได้ทาตัวก็ได้คือ feeling อะไรต่างๆ คือดีมากแล้ว แล้วก็ราคาถูกมากมาอีกแล้วนะคะ Paula's Choice Skin Balancing Oil Absorbing Mask โหใช้จนแบบบี้เลย คืออันนี้ชอบมากเป็นมาร์คโคลนที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับความมัน แต่ถ้าเป็นมาร์คโคลนทั่วๆไปจะเน้นดูดซับความมันอย่างเดียว แล้วผิวแห้งตึงไปเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่มันก็เติมความชุ่มชื้น แล้วก็ปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองดีมากๆ อันนี้ส่วนผสมดีมากคิดถึงเลย ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ยังมีอยู่ เป็นอะไรที่นัตตี้แนะนำมาก อันนี้เซรั่มนะคะ
Okay.
It's Skin Power 10 Formula VC Effector นั่นเองนะ VC ก็คือเป็นวิตามินซี ถ้าจะไม่ผิดเขาใช้วิตามินซีในรูปแบบที่มันละลายได้ในน้ำมัน มันก็จะมีความเสถียรมากกว่าวิตามินซีพวก L ascorbic acid ที่แบบละลายในน้ำนั่นเอง ส่วนตัวนัตตี้ใช้แล้วนัตตี้เฉยๆนะอันนี้กันแดดถูกและดีเลย Nivea Sun Protect and White Oil Control Serum นัตตี้รู้สึกว่าตัวนี้มันทำประสิทธิภาพได้ค่อนข้างดี เน้นควบคุมความมันแบบหน้า matte เลยขนาดนั้นนัตตี้ก็ว่าไม่นะก็ต้องพึ่งปัจจัยอื่นๆ เพิ่มเข้ามาด้วยก็เป็นกันแดดที่รู้สึกว่าเออทาแล้วมันซึมเข้าสู่ผิวง่ายดี แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันมากจนเกินไป อันนี้ Noble White Total Brightening Cream นั่นเองนะ Noble White เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ RS นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลายแบบว่า Whitening รู้สึกว่า Target Group เขาจะแบบว่าเด็กลงมาหน่อยไม่เหมือนแบบ Magique Magique จะเป็นแบบผู้ใหญ่ อันนี้บอกก่อนว่านัตตี้ใช้ทาคอนะ เพราะว่าไม่ชอบ texture ที่เป็นเนื้อครีมมากเท่าไหร่ในช่วงนั้นนะ อันนี้ก็เลยแบบว่าเฉยๆ อ่ะอันนี้ก็เอามาทาคอเหมือนกันนะคะฟาโคล่าตัว Lift S นั่นเอง ซึ่งเนื้อครีมของฟาโคล่ารุ่นนี้มันแปลกมากเลย มันเหมือนโลชั่นที่มีความหนืดนะ แต่พอเวลาทาลงไปที่ผิวอ่ะมันมีความ เขาเรียกว่าไงมันมีความหนึบนิดนึงอ่ะนัตตี้ก็เลยไม่ชอบ feeling แบบนั้นอ่ะที่เอามาทาหน้าแต่มันดีมากเลยนะ เพราะว่ามันชุ่มชื้นมากทำให้ผิวแห้งๆลอกๆคือดีขึ้นมากเลย อันนี้เป็น Clinique เป็นตัวโลชั่นเหลืองของเขานั่นเองเป็นสูตรโลชั่นพัดส่วนผสมเขาดีนะ แต่ basic มากเมื่อเทียบกับราคาอะไรต่างๆนัตตี้รู้สึกว่าเออเฉยๆอ่ะอันนี้ Clear Expert นะคะ Clear Essence Protect and อะไรไม่รู้ ซึ่งชื่อมันหายไปแล้ว เป็นแบรนด์ในเครือเดียวกันเนี่ยแหละ เคยติดเป็น My Favorite ด้วยครับเป็นแบบว่าเนื้อสองด้านจะช่วยในเรื่องการควบคุมความมันแล้วก็สิวอะไรต่างๆนะตี้ชอบดี แล้วก็แพ็กเกจจิ้งอะไรทำมาได้ดีมากของแบรนด์เนี้ยอ่ะอันนี้Eucerin Hyaluron Mist Spray นั่นเองนะคะ ซึ่งดีมากถ้าใครต้องการแบบว่าสเปรย์น้ำแร่ที่แบบว่ามีความแฟนซีขึ้นมาสักนิดนึงแล้วรู้สึกถึงความชุ่มชื้นมากกว่า รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นกว่าสเปรย์น้ำแร่ปกตินะคะ ก็แนะนำตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะมีโปรลดราคามันก็ซื้อตุนๆไว้ Ocean Skin Speedy Dewy Firming Sleeping Mask นั่นเอง Biotherm ของไทยจะเรียกอย่างนั้นนะเขาใช้สารสกัดจากแพลงก์ตอนเหมือนกันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นัตตี้ชอบ เนื้อเจลของเขาอะดีมากเคลือบผิวดีมาก แล้วก็สัมผัสอะไรคือดี Clinique อีกแล้วนะครับ เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์สีเหลือง อันนี้เป็นสูตรโลชั่นพัดก็คือจะเหมาะสำหรับคนผิวแห้งขึ้นมาสักนิดอันนี้เป็นสูตรเจลนะคะ ก็สำหรับเหมาะสำหรับคนผิวมัน ซึ่งก็เหมือนกันค่ะ ก็เฉยๆ It's Skin อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น YE Effector นั่นเอง ถามว่า 2 สูตรเนี้ยนัตตี้ชอบสูตรไหนมากกว่ากันนัตตี้ชอบ YE นะ มันจะทำให้ดูหน้าดูฟูมากกว่า YE เขาจะเน้นพวกลดเลือนริ้วรอยอะไรต่างๆ ลดเลือนริ้วรอยได้ขนาดนั้นไหมก็ไม่ แต่ก็คือใช้แล้วว่าเออดูหน้าฟูดีชอบ อันนี้มาจากแบรนด์ไทยนะคะ ชื่อว่า Show Original นั่นเองนะคะ Mineral White Complex Serum กับ Mineral White Complex Face Gel เสียดายมากเลยแบรนด์นี้เลิกทำไปแล้วนะคะ ซึ่งนัตตี้บอกเลยว่าส่วนผสมเขาดีมากเขาใช้น้ำเนี่ยเขาใช้เป็นน้ำ mineral นะ ให้ความชุ่มชื้นดีผิวหน้ากระจ่างใสอ่ะมาที่แบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็น Sequin Facial Serum นะคะ เป็นแบรนด์ของอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ เซรั่มในรูปแบบ emulsion คือเป็น base น้ำแล้วก็ oil นั่นเอง หน้าฟูดีมากชอบมากใช้มาต่อเนื่องยาวนานแล้วก็คือให้เป็น Favorite of the Year มาแล้ว ไม่แน่ใจว่าตอนณปัจจุบันนี้ยังมีขายอยู่ไหมอาควานเจอตระกูล Clinique แล้วนะคะ Clinique Even Better Essence Lotion นะคะ อันนี้เคยเป็น Favorite of the Year ของนัตตี้มาแล้ว เพราะว่าดีมากแต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงทั้งที่ส่วนผสมมันดี อันนี้เป็นสูตร 1 2 นะคะสำหรับคนผิวแห้งแล้วก็แห้งมาก ส่วนอีกอันนึงเป็นสูตร 3 4 นะคะ จะเป็น Combination Skin ถึง Oily Skin สูตร 1 2 เนี่ยมันก็จะหนืดขึ้นมานิดนึง ส่วนสูตร 3 4 มันก็จะเบากว่า ซึ่งนัตตี้ใช้ได้ทั้ง 2 สูตร ชอบทั้ง 2 สูตร พอเห็นอย่างนี้แล้วเออคิดถึงอะอยากใช้อีก เซรั่มในตำนานของนัตตี้ Repair Wear นั่นเองนะคะ ซึ่งชอบมากใช้มาหลายขวดแล้ว ติดเป็น My Favorite ซ้อนประมาณ 2 ปี 3 ปีนั่นแหละ คือใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มีตัวตายตัวแทนแล้วนั่นก็คือ The Ordinary ตัวบุฟเฟ่นั่นเองนะคะ ซึ่งนัตตี้รู้สึกว่าเออ Active Ingredient มันแบบแนวๆเดียวกันนัตตี้ก็เลยรู้สึกว่าเออไปเล่นตัวที่มันถูกกว่าดีกว่าเนาะประหยัด อันนี้ก็เป็น Anti Blemish Solution Oil Control Cleansing Mask นั่นเอง เป็นมาสก์สำหรับคนผิวมัน แต่ถ้าถามเมื่อเทียบกับตัว Paula's Choice อะนัตตี้ให้ Paula's Choice ชนะกว่า แต่อันนี้ก็ ส่วนผสมดีอะไรต่างๆ คือดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะอ่ะแล้วก็ Repair Wear อีกแล้วนะคะ2ขวดสุดท้ายที่ยังเก็บไว้อยู่นะคะ เราก็จะทิ้งแล้วอ่ะควานเจอคลินิกแล้วเนาะเยอะเนาะก็เป็นตัวโลชั่นเหลืองเนื้อเจลอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น Even Better Brighter นั่นเอง Moisture Gel Cream เนื้อเจลของเขาว่าดีมากเลยนะ เห็นผลในเรื่องความกระจ่างใสอะไรขนาดนั้นไหมนัตตี้ก็เฉยๆนะ ส่วนอันนี้เป็น Repair Wear Up Lifting นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลาย Repair Wear นั่นแหละ แต่เป็นเนื้อครีมนั่นเอง อันนี้นัตตี้เอามาทาคอนะคะ ไม่ได้ทาหน้า เนื้ออะไรต่างๆ ก็ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้ว อันนี้เป็น Even Better นะคะ Dark Spot Defense นะคะ เป็นกันแดดที่มีtint สีของเขา ซึ่งอันเนี้ยกันแดดดีมากชอบมากนัตตี้ชอบผลทาง cosmetic ของรุ่นนี้มากแพงเหมือนกันนะเออแบบประมาณ1,700มั้งนะคะแบบปวดใจวะ อันนี้ของ Make in Nature นะคะ ในเครือของ Beauty Buffet นั่นเอง Collagen and Q10 นะคะ Mineral Water Spray หัวสเปรย์ละเอียดดีนะ แต่ถ้าในเรื่องอื่นๆนะตี้ก็เฉยๆนะ ซื้อตอนลดราคามันจะถูกมากอ่ะ Paula's Choice อีกแล้วนะคะ อันนี้ในตำนานมากนั่นก็คือเป็น 2% BHA ตัวเนื้อโลชั่นนะคะ อันนี้เป็น 8% AHA เนื้อเจลนั่นเองนะคะ ชอบทั้ง 2 สูตร favorite มายาวนาน ใช้มาตั้งแต่ยังไม่มีขายในเมืองไทย BHA ของ Paula's Choice เนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระลดอาการระคายเคืองอะไรต่างๆ เทียบกับส่วนผสมละผลลัพธ์ที่ได้นะตี้ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ขวดหนึ่งคือใช้ได้นานมาก แต่ก็นั่นแหละ ราคามันก็กระดีดขึ้นไปแบบเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆเลย อันนี้ Biotherm Light Plankton Sensitive Emulsion นะคะ คือเปิดโลกของการใช้ Light Plankton ของนัตตี้เลย คือชอบมาก ชอบตัวเนื้อของ Emulsion มาก แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเป็นคนผิวมันนัตตี้รู้สึกว่าให้ข้าม เพราะว่ามันมีความมันอยู่พอสมควรนะ อ่ะ It's Skin อีกแล้วจ้า อันนี้ทำขวดแตกอะ่ะ เป็น Power 10 ตัว VC อีกแล้วนะคะ นี่เป็น VB สำหรับช่วยในเรื่องการควบคุมความมันอะไรต่างๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วย พอตอนใช้คือกลิ่นแอลกอฮอล์แรงมาก อันนี้นัตตี้เฉยๆ อ่ะ อันนี้มาร์กนัตตี้ตัดหลอดไปอ่ะของ Paula's Choice นะคะนัตตี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่เป็น Skin Recovery สักอย่างค่ะ เป็นมาร์คสำหรับคนผิวแห้ง ซึ่งมันเหมือนมอยเจอไรเซอร์ในเนื้อที่เข้มข้นมากใช้แทนมอยเจอไรเซอร์ก็ได้นะในบางวัน ดีมากเคยติดเป็น my favorite of the year ไปแล้วคืออันเนี้ยชอบมาก แต่ไม่แน่ใจว่า Paula's Choice ตอนนี้ยังมีสูตรนี้ทำอยู่หรือเปล่าอ่ะน้ำแรกแล้ว อันนี้เป็นของแดนบิลัมเป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะ ตอนนั้นเขามีขายในร้านแลเชตทางแลเชตให้มา ซึ่งตอนนั้นนัตตี้ก็ให้เป็น favorite เพราะชอบมาก เพราะหัวละอองสเปรย์เขาละเอียดมากๆอากันแดดนะคะไอเนซ่าสีทองในตำนานนั่นเองนะคะ สูตรเก่านะนัตตี้รู้สึกว่ามันแอบหน้ามันนิดนึงอ่ะเออไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่นัตตี้รู้สึกว่าหน้ามันทั้งนั้นที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะ ส่วนอันนี้ Anthelios XL นะคะเป็น Anti Shine เป็นสูตรสำหรับควบคุมความมันแต่นี้เป็นสูตรเก่านะ ที่เขายังไม่ปรับเนื้อนะ คือพอปรับเนื้อแล้วว่ามันไม่เป็นคราบแต่รุ่นเก่าอ่ะเนื้อแอบเป็นคราบนิดนึงนะอ่ะอันนี้ก็ Anessa เหมือนกันนะคะ แต่เป็นรุ่น Perfect Facial UV อ่ะรู้สึกเนื้อมันจะมีความเจลมากกว่ามั้งแล้วก็สำหรับทาหน้าโดยเฉพาะนะคะนัตตี้ชอบเนื้ออันนี้นะเออรู้สึกว่าชอบมากกว่าน้ำนมอีก ส่วนอันนี้ตัวแม่มาแล้วนะคะ Magic Youthful Radiant Ultimate Correcting Serum นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น แบรนด์ในเครือของ RS นั่นเอง เซรั่มอันนี้ดีนะ คือใช้แล้วผิวฟูจริงอะไรจริงค่ะอภัยภูเบศโทนเนอร์สมุนไพรเคยให้เป็น Favorite of the Year แล้ว คือส่วนผสมโอเคนะคะ กับราคาที่ได้แล้ว 200 ml อะราคา 150 บาท แต่เวลาซื้อจริงไม่ถึง 150อะ Boost Essential Aloe Vera Gel Moisturizer นั่นเอง ส่วนมากนัตตี้เอามาทาช่วงตัวช่วงขาที่แบบว่าไปแว็กมานั่นเองนะคะเพราะว่าช่วงแว็กแรกๆ เขาจะให้ใช้อะโลเวล่าอย่างเดียวก่อน เพราะว่าเนื้อมันไม่หนักมาก ถ้าไปใช้เป็นพวก oil หรือโลชั่นเนี่ย เนื้อมันจะหนักเกินไป มันจะเกิดอาการอุดตัน หรือว่าเป็นขนคุดได้นั่นเอง อันนี้ U Star Total Miracle Facial Cream นั่นเอง มันมีความรู้สึกคล้ายๆแบบโอเลนัตตี้รู้สึกว่าเขาก๊อปสูตรโอเลมานั่นเอง คือเนื้อคล้ายกันมาก อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของแบรนด์ Mark House นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลี ไม่น่าจะมีขายในเมืองไทยแล้ว อันนี้นัตตี้ชอบเนื้อนะ ชุ่มชื้นมาก แต่เนื้อมันน่าจะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นซิลิโคน base แต่นัตตี้ก็เคยให้เป็น favorite เหมือนกันเพราะชอบเนื้อ อันนี้ The Body Shop นะคะ Oil of Life Gel Cream ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างแพงนิดนึงนะ แต่เนื้อสัมผัสอะไรต่างๆ คือดีมาก แต่เขามีส่วนผสมของพวก Essential Oil ตัวเจลครีมเนี่ยก็คือมี base ของ oil ได้แหละ แต่มีความเป็นเจลมากกว่าสำหรับนัตตี้รู้สึกว่าเจลครีมนี่เฉยๆนะ อันนี้Magique ตัว eye cream นั่นเองนะคะนัตตี้ตัดหลอดไปแล้ว เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันกดไม่ออกแล้วก็หัวตรงเนี้ยกระเด็นออกพังก็เลยต้องตัดหลอด แต่ถามว่าเนื้ออะไรคือดีมาก ใต้ตาดูฟูขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นดีนั่นเอง ส่วนอันนี้ของ U Star Crystal White Illuminating Eye Treatment นั่นเองนะคะ เป็นแบบว่า line whitening สำหรับรอบดวงตาโดยเฉพาะอันนี้เฉยๆจ้ะ Neogen Code 9 Gelsion Magic Pore Mask อันนี้นัตตี้เคยทำรีวิวไปแล้ว ที่คุ้มมากสำหรับกระปุกนี้นะคะ เพราะว่าซื้อกระปุกนี้แถมแปรงล้างหน้า ซึ่งแปรงล้างหน้าปัจจุบันนี้ยังอยู่ แล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ คุ้มเวอร์ เป็นตัวแต้มสิวของคลินิกนะคะ Anti Blemish Solution Clinical Clearing Gel ส่วนผสมไม่เลิศนะมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งแบบว่าไปใช้อันอื่นดีกว่า มีอะไรที่ถูกกว่านี้และเห็นผลดีกว่านี้นั่นเอง อันนี้คือแบบไม่คุ้มเงินเลย อันนี้เป็นของ The 28 นั่นเองนะคะ เป็นขายในรู้สึกว่าร้าน All About You อะตอนนั้นนัตตี้ได้มารู้สึกว่ามันแถมเป็นโปรซื้อคู่กับกันแดดอะไรนี่แหละ รู้สึกว่าเคยใช้มอยเจอไรเซอร์ของเขานะมอยเจอไรเซอร์ดีนะ แต่เซรั่มก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะแต่ก็คือใช้ได้อ่ะอันนี้นะคะเป็นของ Lansley อีกแล้วนะคะเป็น Supreme Serum นั่นเองนะคะ เป็นสูตรคอลลาเจนแล้วก็ brightening นั่นเอง base คือคล้ายกันเลยแต่เขาแต่งแบบว่า มีอันนู้นอันนั้นเพิ่มเข้ามาส่วนผสมถือว่าโอเคนะ เมื่อเทียบกับราคาใช้ได้ อันนี้ฟาโคล่านะคะตัว Lift S นั่นเองนะคะ เป็นอะไร proteoglycan นั่นเอง อันนี้ดีใช้แล้วผิวฟูชุ่มชื้นจริง แต่แนะนำว่าอะไรพวกนี้ของฟาโคล่าเนี่ยนัตตี้ให้ใช้เป็นตัวเสริมนะ ไม่ใช่ใช้เป็นตัวหลัก ก็คือมีตัวหลักเซรั่มตัวหลักอยู่แล้ว แต่เนี้ยใช้เสริมเข้าไปใน routine คลินิก Even Better Eye Dark Circle Corrector นั่นเองนะคะ เป็น eye cream ที่เนื้อดีมากมีลูกตุ้มอย่างเงี้ยไว้กลิ้งได้ แล้วก็มันจะให้pigment ของสีทำให้ใต้ตาดู bright ขึ้น ซึ่งชอบมาก อันนี้เจลแต้มสิวของ Clear Expert นะคะ Spot Corrector นั่นเอง อันนี้เฉยๆนะจ๊ะ กันแดดของแบรนด์ Botanique นั่นเองนะคะแคนตัว Candy Shop ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่แบบทำพวกเครื่องหอมอะไรต่างๆแล้วเขาก็มาทำ Skincare แล้วก็ทำกันแดดด้วย ซึ่งอันนี้นัตตี้บอกเลยว่ากันแดดหอมมากแต่มันมากอันนี้เป็นของแบรนด์Watsons นะคะ Dermatical Plus นั่นเองเป็นลายของสิวที่แบบใช้แต้มสิว ซึ่งอันนี้เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ส่วนอันนี้ดีค่ะ Provamel Acne Retinol A Gel มีส่วนผสมของ Retinol A แล้วก็ Zinc PCA หลอดสีฟ้านะคะ เขาจะมีสีม่วงกับสีฟ้า อ่ะ อันนี้เล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นของโคเซ่ตัวเซกิเซนะคะ อันนี้จำได้พี่ลูกปัดส่งเป็น tester มาให้ลอง มีตัวเซกิเซโลชั่นน้ำตบในตำนาน ซึ่งอันนี้ดีจริงชอบจริง แต่ก็นั่นแหละ แอลกอฮอล์ค่อนข้างแรง ถ้าใครใช้ดีก็คือดีเลย ถ้าใครแพ้ก็คือจบอันนี้เป็น emulsion เฉยๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตัว Day Essence นะคะ อันนี้นัตตี้ชอบนะ ชอบเนื้อมากเลย เนื้อตัว Day Essence คือดีมาก เอามากันต่อนะคะโค้งสุดท้ายของเราแล้วเล่นเอาเมมกล้องเต็มเลย The Ordinary นะคะ Glycolic Acid 7% Toning Solution นั่นเอง ถ้าต้องการโทนเนอร์ที่มีส่วนผสมของ AHA แล้วก็base ค่า pH คือเหมาะสมกับการ exfoliate หรือผลัดเซลล์ผิวได้จริง ก็แนะนำอันนี้ใช้มา 2 ขวดแล้วชอบอันนี้ Hatomugi Skin Conditioner นั่นเองนะครับน้ำตบลูกเดือยของเรานั่นเองก็คือเป็นอะไรที่ชอบมาก รัก love มากจริง ๆ อันนี้ Olay White Radiant นะคะ Light Perfecting Night Cream เนื้อเขาก็เฉยๆอ่ะอันนี้นัตตี้เอาไว้ทาคอนะคะ ซื้อตอนลดราคาจ้ะอ่ะอันนี้ก็เอามาทาคออีกเหมือนกันนะคะ Beauty Idol อันนี้เป็นเนื้อครีมที่มันจะมีความแบบข้นนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้เหนียว เนื้อ texture อะไรต่างๆ ก็คือโอเคนะ แล้วมีไม้พายมาให้ด้วย ส่วนอันนี้ก็ทาคออีกเช่นเดียวกันนะคะ Placenta Lip Cream นั่นเอง มันจะต่างกับตัว Lip S นะ Lip S มันจะมีความข้นมีความเหนียวกว่าชุ่มชื้นมากกว่า อันนี้มันจะมีความเป็นแบบว่าเจลครีมมากกว่า ถ้าทาหน้านัตตี้ชอบอันนี้มากกว่า แต่นั่นแหละนัตตี้ก็มาทาคออยู่ดีนะจ๊ะ อันนี้ Power 10 Formula One Shot GF Cream นั่นเอง เป็นเนื้อครีมที่ออกเป็นเจล แล้วก็เป็นซิลิโคน base นั่นเอง ถามว่านัตตี้ชอบไหมก็คือใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น อันนี้สุดท้ายแล้วสำหรับพวกหลอดๆนะคะ Himalaya Oil Clear Mud Face Pack มาสก์สำหรับช่วยลดความมันอะไรต่างๆสำหรับนัตตี้ถือว่าโอเคนะคะ เนื่องจากว่าราคามันถูกมาก ถ้ายิ่งฝากซื้อมาจากอินเดียหรือหิ้วมาจากอินเดีย และอันเนี้ยนัตตี้มีซื้อตุนไว้อีกหลอดหนึ่งด้วย สุดท้ายจะเป็นพวกมาร์กแผ่นที่เก็บไว้นะคะ
Okay.
Samborino ตัว Morning Mask นั่นเองนะคะ อันนี้ชอบยกให้เป็น favorite ด้วย แต่บอกก่อนว่าอย่าใช้บ่อย อย่าใช้ทุกวันอย่างที่เขาเคลม เพราะว่าเขามีส่วนผสมของเมนทอลซึ่งบางคนอาจจะระคายเคืองได้นั่นเอง อันนี้ของ e t o d y House นะคะ เป็นสูตร Green Tea นั่นเอง ก่อนที่ Innisfree จะเข้ามาในเมืองไทยนะนัตตี้ชอบมาของ e t o d y House นั่นเองนะครับเพราะว่าสมัยนั้น e t o d y House คือดังมาก แล้วใครไปเกาหลีนัตตี้ก็จะฝากซื้อมาของเขานั่นเองอันนี้เป็นของเจจูนะคะ มี 2 สูตร อันนี้เป็นสูตร original ของเขาเลยมั้ง เออ อันนี้จะมี cleansing foam แล้วก็ตัว essence แถมด้วย แล้วก็เป็นแผ่นมาร์กแผ่นมาร์กของเขาทำมาดีมากเลยนะ เป็นมาร์กสีดำแล้วก็แบบบางกำลังดีอ่ะ แล้วก็พอดีหน้าแล้วก็ฉ่ำมาก ส่วนอันนี้เป็น Collagen Skin Fit Mask นั่นเอง ซึ่งอันนี้จำไม่ได้แล้วอะว่า รู้สึกจะเป็นแผ่นสีดำเหมือนกันแต่ก็ดีอ่ะคือมาร์คของเจจูคือดีมากเลยนะ อันนี้เป็น Nature Republic Snail Solution Mask Sheet นั่นเอง อันนี้ไม่รู้ใครให้มานะก็เฉยๆ ส่วนอันนี้มาจากไดโซนั่นเองนะคะ เป็นสูตรQ10 แล้วก็เป็น BB Face Mask อะไรเนี่ย ก็คือใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น อันนี้เป็นมาร์คของแบรนด์ Cherry Coco นะคะ เป็นแบรนด์ในเครือของจิวมิการซึ่งนัตตี้ชอบแผ่นของเขามากเลยนะ คืออันนี้ทำแผ่นมาได้ดีมาก ดีกว่าแบรนด์แพงๆที่เคยใช้ไงอันนี้เป็นของ Face in Face นะคะ Mist Invisible Pore Hydro Gel Mask นานแล้วว่าจำไม่ได้ว่ามัน work หรือไม่ work เดี๋ยวขอลองกลับมาใช้อีกว่ามัน work หรือไม่ work นะส่วนอันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบนะคะ Leader นั่นเองนะคะ Leader Clinic นั่นเอง อันนี้เป็นสูตร Bright Mask กับสูตร Anti Sebum Mask นั่นเองนะคะ จริงๆนัตตี้ชอบสูตรสีเขียวนะ แต่อันนี้ก็คือใช้ได้แผ่นมาเขาโอเคอยู่ อันนี้ก็เป็น Power 10 เหมือนกันนะคะ ตัว GF Mask Sheet นั่นเอง ลองแล้วก็คือเฉยๆนะสำหรับตัวมาร์กนะนัตตี้ชอบเป็นมาร์กที่เป็นเนื้อครีมที่เป็นกระปุกเล็กๆอะ Facora Placenta White Mask นั่นเอง ก็เป็นมาร์กอีกตัวหนึ่งที่นัตตี้ชอบนะ แต่แผ่นมาร์กของตัว Placenta มันจะแอบหนานิดนึงอ่ะไม่ค่อยแบบว่าบางสักเท่าไหร่ อันนี้แอบหนา แต่คือให้ความชุ่มชื้นอะไรต่างๆ คือดีมากอันนี้มาร์กก่อนแต่งหน้าอีกอันหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือเป็น Leader Primer Mask นั่นเองนะคะ มีหลายสูตรเหมือนกัน นี่เป็นสูตร Goodbye AC นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะ แผ่นมาร์กเนื้อ essence อะไรคือทำมาได้ดีมาก Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal นั่นเอง คือมันแบบว่าเป็นมาร์กที่ให้ความชุ่มชื้น แต่ก็ balance ผิวได้ค่อนข้างดีผิวไม่มันจนเกินไปนะคะคนผิวมันน่าจะชอบมาร์กอะไรประมาณนี้ที่มันรู้สึกไม่เหนอะหนะมากจนเกินไปใช้มาร์กก่อนแต่งหน้าก็ work นะอ่ะสุดท้ายของคลิปนี้แล้วจริงๆนะคะเป็นมาร์กของบานโนบากินะคะ Vitagenic Jelly Mask นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นมาร์คที่ชอบนะปัจจุบันนี้มากที่สุดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขามีโปรแล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไป สูตรที่นัตตี้ชอบก็คือเป็น Relaxing กับตัว Hydrating นะคะ ก็คือสีฟ้ากับสีเขียว ได้ลองตัว Lifting แล้ว Acne แล้ว Whitening แล้วก็คือโอเคใช้ได้ ก็ถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็แนะนำให้ไปลองดูเพราะว่าดีจริง แล้วก็เขามีโปรค่อนข้างบ่อยราคาถูกมากอ่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับของที่ใช้หมดแล้วใน EP นี้นะคะเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ววะที่ 3 นะคะ เดี๋ยวจะมี EP ที่ 4 ตามมาอย่างแน่นอนนะคะ จะเป็นในหมวดของ Hair Care และก็ถ้าใครชอบซีรีส์นี้ก็คอยติดตามเอาแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ